ฝ่ายองค์นางพญา เอย หงสาวดี เชิญพระศรี และเครื่อง กระยาน ข้าวทอดเรียงเคียงรายถวายงานจูงพระทัยผู้บานสรานรม
โอ้โห ของที่พี่โปรดทั้งนั้นเลยนะ ขอบใจมากนะจ๊ะนันทวดี
นันทวดีให้ทำของโปรดของพระองค์ทั้งนั้นเลยล่ะเพคะ
อืม นันทวดีเนี่ยช่างรู้ใจพี่ไปซะหมดนะ <laughs> อืม แล้วนี่วันเนี้ย พระน้องนางน่ะ ตื่นบรรทมแต่เช้าตรู่ มาสู่หงสาวดีคงยังไม่คุ้นที่คุ้นทาง ข้าจะบรรทมไม่หลับละกระมังหืม
หาไม่ได้เพคะ นันทวดีอ่ะบรรทมสบายดีเลยเพคะ
เหรอจ๊ะอ๋อ
เพคะ
<laughs> อืม อ๋อ <laughs> เออนี่นันทวดีจ๊ะ ในตำหนักเนี้ย มีนางพระกำนันเท่านี้น่ะเหรอหืม
โอ้ยยังมีอีกมากเพคะ
เหรอจ๊ะ
แต่ว่า นันทวดีให้กวดขันเรื่องคนเข้าออกเป็นพิเศษ
อืม
เพราะสถานที่เนี้ยเป็นเขตพระราชฐานชั้นใน เจ้าหน้าที่ ก็ยังแบ่งหน้าที่กันยังไม่ถูกต้องนัก
อืม
ฝ่ายพม่าแลรามันหรือก็มีมาก มีทั้งหงสาวดีแล้วก็ตองอู
อืม
ซ้ำยังจะมีสาวเมืองแปร จ้องจะมาเข้าเฝ้าอยู่ไม่ได้หยุดหย่อน ไม่รู้ว่าหน้าไหนเป็นหน้าไหน เพื่อความปลอดภัยนะเพคะ นันทวดีอ่ะก็ต้องป้องกันไว้ก่อน
อ๋อ เออ เออ เออแล้วนี่แล้วท่านพ่อขุนวังเนี่ยมาที่นี่บ้างหรือยังจ๊ะหืม
มาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะเพคะ
อ้าวแล้วแล้ว อยู่ไหนอาจารย์นันทวดีฮะท่านพ่อ อยู่ไหนอะ
ท่านพ่อน่ะขอตัวกลับไปก่อน
หืม
บอกว่ามีเรื่องทุกข์ใจ จนนอนไม่หลับ ก็เลยขอตัวกลับไปก่อนเพคะ ไม่อาจอยู่เข้าเฝ้าได้เพคะ
เอท่านพ่อมีทุกข์อันใดหรือนันทวดี
บุเรงนองประกาศนะ คำคาดว่า ไม่เข้าสู่ราชา พิเศษสมถึงบังคับอย่างไร ไม่นิยมแม้นคืนคมแล้วก็ ขอลา ตายด้วยเหตุผลตนกอบ ราชกิจ ไม่เคยคิดลาภยศ กำหนดหมาย จะขอครองชีวา อย่างช ติชายสืบเชื้อสายเจ้าครู
ฟังคำรำพึงเอ่ย คำหนึ่งนึก ด้วยตื่นลึก ล่วงรู้ เอ่ย อยู่ทุกข้อ เกลอสนิท ผู้เออนี้ มีใจคอ ซื่อตรงต่อ คำมัน เออ แลสัญญาเป็นความผิด ลำพัง แต่ข้างเรา บังคับเขา จงใจ เออ ไม่ปรึกษา คนวิสัย ใจเพชร ใจเพชร เจตนา จะลดลานั้นเห็น เออ เป็น ไม่มี
เออนันทวดี
เพคะ
นี่ แล้วเรื่องนี้ท่านพ่อขุนวังน่ะมีความเห็นว่าอะไรบ้างนะหืม
ท่านพ่อน่ะแจ้งแต่ว่ากลุ้มใจ
หืม
จะนำความกราบบังคมทูลให้ทรงทราบ ก็เกรงว่าพระองค์น่ะจะพิโรธ แล้วก็พลอยให้จะเด็ดมีโทษถึงกับหมิ่นพระบรมราชโองการเพคะ
อืม ข้าพเจ้าจะไปโกรธพี่จะเด็ดเขาได้อย่างไร ที่ตั้งใจสั่งก็หวังที่จะเชิดชู ทั้งๆที่ข้าพเจ้าเองก็ระแวงรู้ ว่าพี่จะเด็ดน่ะจะต้องคัดค้าน
อ้าว นี่พระองค์ก็ทรงทราบแล้วเหรอเพคะ
อืมก็ที่หมอตมะน่ะ ข้าพเจ้าเพียงพลั้งปากยอคุณพี่จะเด็ด เพียงยกเอาว่า มีบุญเสมอตะเบงชเวตี้ นี่ ยังเป็นเสมือนเอาค้อนไปตีขนดหางนาคราช บุเรงนองประกาศต่อหน้าข้าพเจ้าว่ายังไงรู้ไหมนันทวดี
ว่ายังไงล่ะเพคะ
ว่านี่ดีนะว่าคนพูดน่ะคือตะเบงชเวตี้ หากเป็นเมียหรือว่าเป็นแม่ ถ้าพูดเช่นนี้ บุเรงนองน่ะอาจจะบั่นเสียนเสีย ให้สมกับความผิด
ตายจริง จริงเหรอเพคะ
อืม
แล้ว แล้วนี่พระองค์จะทรงโปรดแก้ไขอย่างไรดีล่ะเพคะ โอ้ย น่ากลุ้มจริงๆ
ขณะนี้เบื้องลึกแห่งหทัยบุเรงนอง คงจะคล้องด้วยคำสั่งของข้าพเจ้า เสมือนข่มเหงน้ำใจเขาก็ว่าได้ ถึงจะเรียกหรือว่าเชิญชวนให้มาหา ข้าพเจ้าว่าจะเด็ดนะหาต้องการปะหน้ากับข้าพเจ้าไม่ จะไหว้วานให้ผู้ใดไป จะให้ ท่านพ่อขุนวัง หรือขุนพลตะขยี หรือแม้แต่ตัวข้าพเจ้านี้เองไปชี้แจง ก็คงจะไม่สิ้นระแวงในใจเขาหรอก
แล้วยังไงล่ะเพคะ จะทำยังไงล่ะเพคะ
อืมนี่ ข้าพเจ้านึกออกแล้ว ข้าพเจ้าว่าให้พี่จะเด็ดนั่นแหละ ช่วยแก้ไขให้แก่ข้าพเจ้า
ให้พี่จะเด็ด
อืม
แล้ว ยังไงล่ะเพคะ
เอาอย่างนี้นันทวดีนี่ เออ น้องน่ะ ช่วย วานพ่อขุนวังหน่อยนะว่าทำยังไงก็ได้ขอให้เอาตัวพี่เสด็จน่ะไปไว้ในเรือนของข้าพเจ้าก็เพียงพอนะ แล้วนี่ ต่อแต่นั้นน่ะข้าพเจ้าจะจัดการเอง นะนี่นันทวดี แม่น่ะช่วยวานไปแจ้งท่านพ่อขุนวัง ให้มาพบข้าพเจ้า เป็นการลับก็แล้วกันนะ นะ
เอาอย่างนั้นเหรอเพคะ
อืม ต้องเป็นความลับนะ
อืมก็ได้เพคะนันทวดีจะไปเดี๋ยวนี้แล้วเพคะ
จ้ะ